สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูบ้านกระต่ายของเรานะคะ หลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกแรงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องต่ายเราอยู่กันยังไงนะ ไปดูกันค่ะ เรามาดู มาแล้วตาแดง ตาแดงเปียกฝนหมดเลย หูน้ำตาล เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้นะ รอแป๊บนึง เปียกหมดเลย ตาแดง เดี๋ยวฉันเข้าไปหา ไปดูความเปียกของข้างหลัง จะมีน้องเขาไปคลอดลูกอยู่นะ ไม่รู้ว่าดินตรงนี้ไปถมลูกเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดู โอ้ เหยียบไม่ได้เลย เนี่ย เป็นยังไงบ้าง อุ้ยดินพังเข้าไปหาน้องหรือเปล่าไม่รู้ ฝนตกนะคะ ฝนตกแรงด้วยนะคะ แล้วน้องตัวนั้นแหละเขาอะไปคลอดลูกอยู่ข้างใน ก็ไม่รู้ว่าลูกเขาจะเป็นยังไงนะคะ ดินมันพังเข้าไปอะ ไม่รู้เราจะไปช่วยเขายังไง น่ะ ก็ขอให้รอดนะคะ ดูเขาออกมาอยู่ข้างนอก ตรงรูข้างๆก็มีความพังนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดู ตรงนี้กระถางพังลงมาโดนน้องต่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลอง อึ๊บ ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราคว่ำไว้ดีกว่า น่าจะไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไหนดู ตรงนี้ก็พังไปเลยนะคะ เขาน่าจะไปอยู่ที่รูอื่น รูนี้นะ นี่ที่เขาเข้าไปคลอดลูกนะคะ น้ำก็เซาะดินเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรากลับออกไป บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่มีลมนะคะ เราก็เลยจะเดินมาดูน้องต่าย น้องต่ายที่อยู่ข้างนอก ก็จะมีสี่ตัวนะคะ ท่าทางก็ยอมให้ตัวเองเปียกฝนนะ ดูจากอาการ เดี๋ยวเราไปดูตัวข้างใน สามตัว และอีกตัวหนึ่งยังไม่มากินกับเพื่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นรูของน้องต่าย อุ๊ย มีน้องต่ายน้อยเปียกฝนด้วย เดี๋ยวเราจะจับมานะคะ เดี๋ยวเราจับน้องก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขอจับหน่อยนะ อึ๊บ อุ้ย น้องเปียกฝนอะ น้องเปียกฝนหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปเช็ด เราว่าข้างในต้องมีอีกแน่ๆเลยนะคะ มีอีกไหม ให้น้องอยู่ด้วยนะ แป๊บหนึ่ง น้องเปียกหมดเลย เราว่าน่าจะมีน้องต่ายที่อยู่ในรูเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาดู น้องอะเล็กๆเลย ไม่กี่วันก็ไม่รู้ อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวไปตามหาน้องต่ายกันอีกนะคะ น้องต่ายที่อยู่ในกรงนี้ก็สบายดีทุกตัวนะคะ ก็ไม่มีอะไร เนี่ย ให้น้องอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวแม่ไปหาอีกตัว น่าจะมีอีกนะคะ ก็คือน่าจะเป็นลูกของน้องเสือเขานะคะ น้องเสือมีลูกอีกไหม เอาลูกออกมาเร็ว น้องเสือ น้องเสือมีลูกอีกหรือเปล่า มีลูกอีกไหม น้องเปียกหมดแล้วน่ะ น้องเสือ น้องเสือ เดี๋ยวเราจะช่วยลูกของเธอนะ เดี๋ยวเราจะพังตัวนี้เข้าไปนะ ได้ไหม น้องเสือมาก่อนมา เดี๋ยวเราจะส่องเข้าไปว่าจะมีลูกของน้องอีกไหม มีนะคะ นั่นไง น้องเสือลูกเธอเปียกหมดแล้ว น้องเสือเดี๋ยวขอเอาลูกออกมาหน่อยนะ น้องเปียกหมดแล้วน่ะ น้องหลายตัวอยู่นะ น้องเปียกหมดแล้วนะ น้องเสือ ขอหน่อยนะ น้องเสือออกมาเร็ว น้องเสือออกมาเร็ว มา น้องเสือ น้องเสือออกมา มา เดี๋ยวแม่จะช่วยมา เสือออกมาเร็ว เสือออกมา เดี๋ยวแม่จะช่วยน้องนะ มาตาแดง ตาแดงออกไป ตาแดงออกไปนะ ขอหน่อยนะ อุ้ย น้องอะ น้องตัวเล็กมาก เดี๋ยวเราไว้ตรงนี้ มา ให้น้องสองตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีก น้องเสือเอาน้องออกมาอีกเร็ว น้องเสือเอาน้องออกมาอีกเร็ว น้องเสือน้องมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราเอามาเรื่อยๆ เขาก็ไม่ค่อยให้จับนะ เขาก็มุดเข้าไปเหมือนกันนะคะ ตัวเขาเปื้อนหมดเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราเอาเขามาอยู่ ได้สามตัวแล้ว น้องเสือขอน้องออกมาหน่อยนะ เดี๋ยวจะให้เสือมาดูแลอยู่ข้างในกรงนะ น้องก็รู้ตัวดีนะ น้องก็มุดเข้าไปเลย ตรงนี้ไม่มีอะไร อ่ะ เสือเดี๋ยวเรามาช่วยเด็กๆกันนะ อึบ ลึกจัง หาไม่เจอเลย เด็กๆมีการหนีด้วย เขาหนีไปแล้วล่ะค่ะ เขาหนีเข้าไปไม่ให้เราเห็นละ ไม่มีใครมาช่วยเราจับเลย เนี่ย ไหน ตรงนี้มีไหม มีดินพังเข้ามาไหม ดินพังทับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย น่าจะดินพังทับ เดี๋ยวเราช่วยเหลือเขา ตาแดงอย่ามาใกล้ แต่ว่าเขาต้องรอดแหละ เขาเข้าไปลึกแล้วมั้ง น้องเสือลูกเธออยู่ไหนอีกอะ น้องเสือไปเอาลูกออกมาไป น้องเสือไปเอาลูกออกมาไปแล้วเราไปอยู่ด้วยกรงด้วยกันปะ ไม่ทันแล้วนะคะ เขาเข้าไปแล้ว น้องเสือไปหาลูกไป เสือไปหาลูกไป น้องเสือไปเอาลูกออกมาไป เดี๋ยวเราจะช่วยปะ เร็วๆ เสือได้ยินใช่ไหม เสือมีลูกกี่ตัว เสือลูกออกมาไป แม่ว่ามีอีกอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าเด็ก น้องเสือยังไงเธอก็เอาลูกออกมาให้นะ ดินมันเหนียวนะนี่เสือไหนดู เสือออกสิแม่จะทำให้ เนี่ยถมเด็กหรือเปล่านี่เสือ เราไม่มีใครมาช่วยจับนะคะตะกี้ถ้ามีใครมาช่วย นี่ไงเสือจะลงไปแล้ว เสือลูกออกมานะเสือ น้องเสือไปตามลูกออกมาให้เราเร็ว เดี๋ยวเราจะเช็ดให้นะ น้องเขาเข้าไปข้างในแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาฟางมาปิดไว้เหมือนเดิม ก็คือเราได้น้อง3ตัวนะคะ วิถีชีวิตที่เขาอยู่ข้างในเนาะ เขาต้องมาเจอกับฝนตกนะคะ เพราะฉะนั้น ที่เขาก็คงจะได้ประมาณ ถ้าเราประมาณวันนะ ก็ประมาณได้ไม่ถึง10วันไหม หรือว่า10วัน เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้เขานะคะ ก็จะเอาผ้ามาเช็ดธรรมดานะคะ เขาก็คงหนาวแล้วจะหาที่ให้น้องเสือแล้ว หรือว่าเราจะให้ตาแดงมาให้นม น้อง3ตัวนะหนาวเลย น้องเสือมีน้องอีกไหม น้องเสือออกมาแล้ว น้องเสือดูแลลูกดีๆนะ ดูแลลูกที่เหลือดีๆนะอยู่ข้างใน นะเสือนะ ขอให้รอดนะคะ อ่ะเสือเดี๋ยวเราส่องให้เสือ น่าจะมีมากกว่าสามอยู่นะคะ แต่เขาเข้าไปข้างใน เดี๋ยวลองตามเสือไป เสือ ลูกออกมาไหม เขาก็เร็วเกินนะคะ สัญชาตญาณของน้องต่าย หายเข้าไปแล้ว ที่เปื้อนๆน่ะ ตัวที่เปื้อนๆหายเข้าไปเลย ตรงนี้น่าจะไม่มีดินทับน้องใช่ไหมเสือ โอเค ขอให้น้องปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนโต คือรูนี้ก็น่าจะไม่มีน้องนะ จะดู ไม่เห็นมีน้องต่ายเลยนะ หรือว่ามีน้ำไหลเข้าตรงนี้นะคะ ถ้ามีน้องต่ายก็ โอ้ย มีมดเต็มเลย พอฝนมามดก็มาเหมือนกัน รูนี้ก็น่าจะไม่มีน้องนะ แต่ว่าสัญชาตญาณของกระต่ายป่า เขาก็น่าจะเอาตัวรอดได้นะคะ รูนี้มีน้องไหมไม่รู้ ก็น่าจะไม่มีนะคะ คือเราเพิ่งเอาน้องมาอยู่ข้างนอกเนาะ เราก็ไม่รู้วิธี เดี๋ยวเรามาช่วย เสือ เสือลองออกมา มา เดี๋ยวแม่จะขุดดู เนี่ย เผื่อมีน้องอยู่ในนี้ไหม เผื่อดินทับน้องไหมเสือ เสือออกมาเร็ว เสือออกมา มา เดี๋ยวแม่ดูตรงนี้ เดี๋ยวแม่ดูดินให้มา เนี่ย <laughs> มือแบบเปื้อนเลยนะคะ เสือออกมา เสือน้องออกมายัง นี่ตรงนี้มีน้องต่ายไหม เสือออกมาสิ นี่ดินตรงนี้เนี่ย ถ้าดินตรงนี้ตกลงมา เสือออกมาเร็ว เสืออย่าทำแม่นะ เสือตรงนี้มีน้องไหม แม่ดูหน่อย เสือขอแม่ดูก่อน เดี๋ยวเราจะขุดให้น้อง นี่แม่กลัวมี แม่กลัวว่าจะมีน้องอยู่ตรงนี้ เนี่ยกลัวดินทับ ก็ดูแล้วนะคะ ก็ไม่มีนะคะ น้องเข้าไปดู น้องไปเอาลูกออกมาเร็ว ตรงนี้ไม่ได้ขุดออกมาแล้วนะคะ มือเปื้อนหมดเลย ขุดโดยมือนะคะ ก็ไม่เห็นในน้องต่ายอยู่ในดินเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มี แล้วน้องเสือก็กำลัง เสือใช่เด็กไหมน่ะ ขาวๆอ่ะ เสือออกดิ เสือนี่คืออะไร เสือออกไป เสือออกไปสิ เออ เสือออก เดี๋ยวแม่ดูเด็กออกมาไหม เด็กเขาก็ไม่ออกมานะคะ เด็กเขาคงจะอยู่รอดอยู่นะ แต่ตรงนั้นน่าจะมีดินทับเขาไหม ไม่รู้นะคะ นั่นใช่เด็กไหม นี่ไม่รู้ว่ามันจะรอดไปแบบไหน <laughs> ขอให้รอดนะ นี่น้องเสือไปดูลูกเร็ว นี่เราจับได้ตรงนี้
ยังเหลืออีกอยู่แม่นบ่
เหลืออีกมันวิ่งเข้าไป เพราะไม่มีใครช่วยไง เพราะว่าเราอ่ะ เอาไปใส่กรงแล้วอีกตัวนี้ก็วิ่งเข้าไปเลย ลองเอามือล้วงสิพ่อ นี่ นี่พ่อ นี่รูในนี้มือเราล้วงมือแขนเราสั่น
ลูกตัวนี้
มา นี่มันก็จะเป็น
ว่าเหลือตอนแม่มันเป็นราคาลูกมัน
ฮะ สงสารแม่เขาเหรอ ไม่ ลูกเขาอยู่ข้างในก็มี ลูกเขามุดเข้าไปข้างใน แล้วตัวนั้นอีกนั่น ไปดูข้างนอก เดี๋ยวเราเอาแสง ในรูนี้น่ะ โอ้ย เราไปดูก่อน
ลูกไหนลูกไอ้นั่นบ่
นี่ ลูกที่ว่ามาพร้อมกับตาแดงน่ะ
ไอ้คือบ่พูดคือบ่แปลนนะ
นู่น นู่น โอ้ มันเข้าไปลึกอยู่ ไม่ แม่กลัวว่าน้ำมันจะเข้ารู แล้วลูกมันจะตาย ลูกมันกำลังแดงๆนะนี่ รูนี้นี่ เดี๋ยวขยายเข้าไปดู ก็มองไม่เห็นหรอก ก็เขาบอกว่าจะสลับซับซ้อนอ่ะ โอ้ย อยู่ลึก หาไม่เจอหรอกอันนี้ อุ้ยขอให้รอดปลอดภัย
เอา เอายังมาปกไว้มัน
แข็งแรงแล้วนะนี่ เดี๋ยวเราจะเช็ดให้เขา ดูเราจับเขาอุ่นๆเลยแข็งแรงแล้ว แม่เขาอ่ะไปเฝ้าตัวที่ยังไม่ได้ขึ้นมา นี่แม่เขาเป็นน้องเสือนะคะ ตัวนี้เป็นน้องน้ำตาล ยังไม่ลืมตาเลย เดี๋ยวเราให้เขาอยู่กรงเล็กก่อน เดี๋ยวไปหาผ้ามาห่มให้เขา ผ้าตัวนี้เปียกแล้ว มาดู <laughs> ยังเปื้อนอยู่เลย เดี๋ยวตก
แม่ จำไว้ว่ากระต่ายมันจะออกมาตอนเวลาเย็นๆค่ำๆเดี๋ยวมันก็จะบางทีก็จะเข้ารู
ค่ะ ไม่แม่กลัวว่าดินนี้จะทับมันนะ
โอ๊ย
แม่ก็ขุดนะ
โอ๊ย
น้องเปื้อนจัง แต่น้องก็น่ารักนะ
น้องมีจูด้วย
รู้ได้ไง
ก็นี่ไงมันยืดออกมาอยู่
ไหน
น้องตัวผู้แน่เลย
เล็กๆก็รู้เหรอ ไหน
มันมีจูด้วย
นี่เหรอ
แม่อย่าทำน้อง
ไหน ไหนไหนไหนดูดูดูดีๆ
หนูถีบนะ
อ่ะขยายดูดีๆ ดูดีๆดีไหนบอกว่ามีจู ทำไมจะเห็นจูเร็วแท้
เมื่อกี้เหมือนเห็นจูอะเมื่อกี้
เมื่อเช้าแม่หาจูตัวใหญ่ยังไม่เจอสักตัวเลย
โอ้ยสั่นใส่ทำไม
ไหนเป็นตัวผู้หรือเปล่า
นึกว่ามีตอนแรกก็มันคล้ายๆเหมือนจู
ไหนไหนดูดู
แล้วลูกรักหนูอยู่ไหนอะตัวโตซ้ำเอียงแล้วอะ
ดูแล้วดูทำปากฟุตฟิตเหมือนกันไหมดูเอาหน้าขึ้นมาเอาหน้ามาถ่ายรูปเร็ว
แม่ และน้อนของหนูอ่ะน้อน
น้องหนาวดูสั่น น้องสั่นแล้วลูก
แม่แล้วอีตัวที่มันตอนแรกหนูก็นึกว่าแม่เอาแบบว่ายังเป็นแดงๆอยู่มาให้หนูดู
แดงๆไม่รู้แดงๆดูอาจกลัวมันโดนน้ำซัดไปทางนั้นอยู่ มีตัวแดงๆด้วยนะ
อย่าทิพ
จับตัว
เดิมเปียก
นี่น้ำตาลเดี๋ยวตัวนี้มาก่อนจับเขาหน่อย ดูทำปากยุบยิบยุบยิบจะให้ใคร
เหมือนยังไม่ลืมตาหรือว่าที่แท้แล้วมันเปื้อนดิน
เหรอแม่เช็ดอยู่นะ
ยังไม่ลืมตาเลย
เดี๋ยวจะเอาผ้าใหม่มาเช็ดอยู่ให้อาหารพ่อเขาอยู่
น้องสั่นอะ แม่ดินเข้าตาน้องหรือเปล่า
ใช่แต่ไม่รู้ว่าได้ตัวไหนมาก่อนนะ แต่แม่ดูจนเต้นกระโดดเลยได้รับไออุ่นจากจูน
แม่ตัวนี้มันจะอยู่นิ่งๆไม่มันไม่ได้อะไรคือดินน่าจะเข้าตาน้องหรือว่าน้องยังลืมตาไม่ได้อะไรนั่นแหละ
ก็เด็กไงเล็กเกิน เล็กกว่าสามตัวนะสองตัวนั้นเหรอ
หรือไม่บาง มันตัวเล็กกว่าไง
มันยังหนาวอยู่เหรอ
พี่น้องของคนคนนี้ จิ้ม
มาใส่ไว้ เอ็นดูดิเดี๋ยวค่อยมาเอ็นดูใหม่ปะ
ว้าว
แบมือดิแบมือ มาไว้ใกล้ๆหน้าเห็นอยู่ เออโชว์เอาหันมายิ้มเลย
อยากจุ๊บอะแต่มันเป็นไปด้วยดินอะ
มันเป็นดิน แต่จุ๊บมันเป็นดิน
ขอจุ๊บหน่อยลูก
จุ๊บเลยครับโอ้โหจุ๊บกระต่ายดินดิน มาโชว์ใหม่โชว์ใหม่เอาใส่แก้มมา เอาใส่แก้มใส่แก้ม
จิ้ม
เอาใกล้ๆแก้มหนูหน่อย เอาไปใกล้ๆแก้มหนูหน่อยปะ แก้มขาวๆอ่ะหันหน้ามา หนึ่งสอง
แต่น้องน้ำตาลเทาไหม
ไหนน้องเสือลูกน้องเสือได้นี่
เสือดาว
ลูกน้องเสือเขาไปเฝ้าอยู่ เสือขอลูกหน่อยนะ
มีตั้งชื่อให้มันตอนไหน
<laughs> นั่นไงก็มันมีลายเสือไง
แค่นี้ก็เล็บยาวแล้วฮะ
อืม